จะดีแค่ไหน ถ้าเราได้ไปเที่ยวพักผ่อนแล้วปล่อยใจไปกับเพื่อนๆ เที่ยวกับพวกเราเที่ยวพัทลุง จังหวัดที่เต็มไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ เราจะพาไปที่ด่านโลดล่องแก่ง มาใกล้ชิดธรรมชาติ มีที่พักโฮมสเตย์ไว้รองรับนักท่องเที่ยว ไม่ได้มีแค่นี้หรอกนะ แต่คุณจะไปพบกับอะไรบ้างน่ะหรอ เราจะพาคุณไปล่องเรือ เด็กเล่นได้ ผู้ใหญ่เล่นดี ยิ่งได้พายเองนะ โคตรสนุกเลย การผจญภัยที่แสนจะตื่นเต้น ล่องต่อยาวๆไปเลย 5 กิโลเมตร ทั้งโหนเชือก และไหนจะตกเรืออีก พาเราไปสัมผัสธรรมชาติแบบใกล้ชิด ทุกอย่างครบจบในที่เดียว ด่านโลดล่องแก่ง ที่นี่ยังรอให้คุณมาสัมผัสกับธรรมชาติที่แสนสวยงาม ด่านโลดล่องแก่ง จังหวัดพัทลุง แล้วเจอกันนะ